สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาเรื่องของการทบทวนอสมการนะคะ โดยการเอาข้อสอบมาคุยกันเนาะ มาดูกันนะคะ จุดประสงค์นะคะก็ให้นักเรียนนะคะ สามารถหาคำตอบของอสมการ เชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ แล้วก็สามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ในการแก้ปัญหาพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง โอเค เอาไหนดีนะถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะ เด็กๆดูนะ มันมีอะไรบ้าง มี ช้อยที่หนึ่ง ช้อยที่หนึ่งนะคะ A น้อยกว่า B แล้ว A บวก C น้อยกว่า B บวก C เป็นไปตามอะไรคะ สมบัติการไม่เท่ากันของการบวกใช่ไหมคะ A น้อยกว่า B แล้ว A ลบ C น้อยกว่า B ลบ C ก็เป็นสมบัติการไม่เท่ากันของการบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ถูก ข้อ 2 ก็ถูก ใช่ไหมคะ ข้อ 1 ก็ถูก ข้อ 2 ก็ถูกนะคะ ถัดไป ถ้า A มากกว่า B แล้ว A ลบ C น้อยกว่า B ลบ C เอ๊ะ ทำไมอันนี้ A มากกว่า B แล้ว ตรงนี้กลายเป็นน้อยกว่าล่ะ เอาแล้ว ข้อนี้นั่นเองใช่ไหมคะ ไม่เป็นไปตามสมบัติการไม่เท่ากันของการบวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ได้แล้วนั่นก็คือข้อคอควายนี่แหละ นะคะ ข้ององูเรามาดูนิดนึงเนาะ ถ้า A มากกว่า B แล้ว A บวก C จะมากกว่า B บวก C ก็เป็นไปตามสมบัติการไม่เท่ากันของการบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปข้อ 1 ตอบข้อ คอควาย ถัดไปข้อ 2 ค่ะ ถ้า C น้อยกว่า 0 แล้ว ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ C น้อยกว่า 0 เดี๋ยวเราเอาง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะให้ เรากำหนดเลยให้ C นะคะ อะไรที่น้อยกว่า 0 ก็ต้องเป็น จำนวนลบใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะ เราจะให้ ครูจะให้ C แทนด้วย นี่เลย แทนลบ1เลยค่ะ ลบ1นะคะ ถ้าเป็นลบ6คูณ C ก็เป็นลบ6คูณ ลบ1ได้เท่าไหร่คะ ลบ6คูณลบ1ได้อะไรคะ ก็ได้ 6 ใช่ไหมคะ 6 มากกว่า 0 จริงไหม จริง ถูก อ่ะ ต่อไป ถ้าให้ c เป็นลบ1 2คูณลบ1ได้ลบ2ใช่ไหมคะ ลบ2มากกว่าลบ c ลบลบ1ลบลบ1ก็เป็น1จริงไหม ไม่จริง ข้อคอควายค่ะ5คูณลบ1ได้ลบ5 3คูณลบ1ได้ลบ3เป็นไงคะ ลบ5มากกว่าลบ3จริงไหม ไม่จริงอีกแล้ว ข้อนี้ก็ไม่จริง ข้อนี้ก็ไม่จริงอ่ะลบ c มากกว่าลบ 2c ลบ c ลบลบ1ก็เป็น1ใช่ไหมคะ มากกว่าลบ 2c ก็เป็น2จริงไหม ก็ไม่จริง เพราะฉะนั้นก็ตอบกอไก่ เพราะฉะนั้นข้อ2นี่ตอบกอไก่นะคะ ข้อ3ค่ะ ข้อใดคือคำตอบของอสมการปปาบวก6น้อยกว่า24นะคะ เจอช้อยแบบนี้เด็กๆเอาไปแทนค่าก็ได้ หรือเด็กๆก็ใช้สมบัติการไม่เท่ากันแก้อสมการออกมาง่ายเนาะปปาบวก6น้อยกว่า24ก็ทำไงคะ ก็เอา6ลบออกทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น24ลบ6ปปาก็เลยเป็น18ใช่ไหมคะ โอ้โห แต่ปปาต้องน้อยกว่า18นะ ตอบขอไข่ได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะมันเป็น18เพราะฉะนั้นก็เลยตอบได้แค่กอไก่นั่นเอง ง่ายเนาะ ง่ายมากเลยอ่ะ เลยค่ะ ต่อไปนี้เรามาดูข้อ4กันแล้วนะคะ ข้อ4เนาะ บอกว่าไง ข้อใดคือคำตอบของอสมการนะคะข้อใดคือคำตอบของอสมการนี้นะคะ x ลบ6น้อยกว่า24นะคะ ก็เป็น x ลบ6บวก6น้อยกว่า24บวก6ใช่ไหมคะนำ6มาบวกทั้งสองข้างเนาะ ก็ได้เป็น x น้อยกว่า30นะคะ x น้อยกว่า30ค่ะ แต่ความจริงมันก็ได้ทั้งสองอันเนาะ แต่ว่าเมื่อ x เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น อันนี้เป็นเต็มลบ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งเลย ตอบข้อขอไข่เลยเนาะ ง่ายเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5ค่ะ3วงเล็บ x บวก5น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ค่ะ ก็เป็น 3 วงเล็บ x บวก 5 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 นะคะ ก็นำ 3 มาหารทั้งสองข้างเนาะก็ได้เป็น 9 หาร 3 ก็เลยกลายเป็น 3 นะคะ เอา 5 ไปลบทั้งสองข้างนะคะ ก็ได้เป็น 3 ลบ 5 นะคะ x ก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2 นั่นเอง ทีนี้อันไหนล่ะที่มันจะเท่ากับลบ 2 เรามาดูกอไก่กันก่อนกอไก่ครูคิดเร็วๆเลยนะกอไก่ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 5 ใช่ไหมคะ เราเอาลบ 5 มาลบทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ถัดไปค่ะ ข้อขอไข่นะคะ เราก็ต้องเอา 4 มาหารทั้งสองข้างเนาะ ก็ได้เป็น x น้อยกว่าเท่ากับลบ 2 นะคะ ข้อคอควายค่ะจะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ8บวก12 กลายเป็น 20 นะคะ งองูค่ะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 3 นะคะปึ๊บ อันไหนอะไรล่ะ โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย ก็คือข้อขอไข่นั่นเองใช่ไหมคะ เป๊ะเลย เหมือนกันเลยนะคะ โอเค ต่อไปข้อ 6 ค่ะ วันแรกอ่านไปครึ่งเล่ม วันต่อมาอ่านได้เพิ่ม 20 หน้ารวม 2 วันอ่านได้มากกว่า 112 หน้า หนังสือเล่มนี้มีอย่างน้อยที่สุดกี่หน้านะคะ วันแรกอ่านไปครึ่งเล่มนะคะ เราก็กำหนดให้ x ก่อน ให้ x แทนจำนวนหน้าหนังสือ x แทนจำนวนหน้าหนังสือนะคะ ก็จะได้เป็นครึ่งเล่มก็เศษ1ส่วน 2x นะคะ บวกกับ 20 บวกกับ 20 เสร็จแล้วก็ได้อะไรคะ รวม 2 วันก็มาบวกกัน มากกว่าก็เครื่องหมายมากกว่า 112 ตรงกับสมการในไหนนะข้อนี้เลยขอไข่นะคะ ถัดไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 7 ละ ข้อที่ 7 ค่ะ อ้าว วันแรกอ่านได้ครึ่งเล่ม วันต่อมาอ่านได้เพิ่ม 20 หน้าก็เป็นเศษ1ส่วน 2x บวก 20 รวม 2 วันอ่านได้มากกว่าก็มากกว่า 112 นะคะ เอาแก้ง่ายก็เอา 20 มาก่อนใช่ไหมคะ ก็เป็น 112 ลบ 20 ก็ได้เป็น 1ส่วน 2x มากกว่า 92 x เดียวก็เลยมากกว่า 92 คูณ 2 x เดียวก็เลยมากกว่า 184 นะคะ ต้องมีอย่างน้อย คราวนี้อย่างน้อยก็คือขอให้มันมีนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 185 ค่ะ เพราะว่าเป็น 184 ไม่ได้เนาะ เพราะมันต้องมากกว่านะคะ ก็เลยตอบงองูนะคะ ถัดไปข้อที่ 8 ค่ะ น้องมีอายุน้อยกว่าพี่ 10 ปี พี่กับน้องมีอายุรวมกันไม่ถึง 62 ปี น้องมีอายุมากที่สุดกี่ปี น้องมีอายุน้อยกว่าพี่ 10 ปี น้องมีอายุมากกว่าพี่มากที่สุดกี่ปี ก็ต้องให้ x แทนใครคะ ให้ x แทนอายุน้องเนาะ x แทนอายุน้องค่ะ แต่ว่าน้องมีอายุน้อยกว่าพี่ 10 ปี แปลว่าพี่อายุเท่าไหร่คะ พี่ก็ต้องอายุน้องบวก 10 เนาะ พี่กับน้องมีอายุรวมกันไม่ถึง 62 ปี แปลว่าเอาอายุพี่ x บวก 10 บวกกับอายุน้องนะคะ ไม่ถึงก็ต้องน้อยกว่า 62 เนาะ ได้เป็น 2x บวก 10 น้อยกว่า 62 2x น้อยกว่า 62 ลบ 10 ได้ 52 เนาะ x เดียวก็เลยน้อยกว่า 26 ค่ะ x ก็คืออายุน้องเนาะ x น้อยกว่า 26 เพราะฉะนั้นน้องไม่สุดจะเท่าไหร่ล่ะ น้อยกว่า 26 มากสุดก็ 25 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ถัดไปข้อที่ 9 ค่ะ 2 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า 15 อยู่ไม่ถึง 7 นะคะ 2 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า 15 อยู่ไม่ถึง 7 เราให้จำนวนดังกล่าวจำนวนใดได้บ้าง เอาให้ x แทน ให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งได้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ 2 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็ 2 เท่าของ x มากกว่า 15 ก็ลบ 15 อยู่ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ ไม่ถึงก็น้อยกว่าเนาะ อยู่ไม่ถึง 7 ก็น้อยกว่า 7 นะคะ 2x ก็เลยน้อยกว่า 7 บวกกับ 15 2x ก็เลยน้อยกว่า 22 นะคะ x เดียวก็เลยน้อยกว่า 22 หาร 2 กลายเป็น 11 ค่ะ เอาไหนดีล่ะจำนวนดังกล่าวจำนวนใดได้บ้างจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่า 11จำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่า 10แต่มันเจอได้เป็น 11 เนาะเพราะฉะนั้นก็เลยตอบกอไก่ไปเลย โอเค จบแล้วค่ะ มีทั้งหมด 9 ข้อ